ทุกคนล้วนอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ว่าเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก ความสัมพันธ์ หรือการใช้ไลฟ์สไตล์ชีวิต แต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตเรายังคงอยู่จุดเดิม เพราะเราคิดคร่ำครวญอยู่ตลอดเวลาถึงชีวิตที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ณตอนนี้ คุณรู้ไหมคะ พลังแห่งความคิดนั้นมีอำนาจมาก คุณอยากมีชีวิตที่ดีในแต่ละวัน คุณคิดถึงชีวิตที่ดีหรือชีวิตที่แย่มากกว่ากัน ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ปรารถนาจะมีชีวิตที่ดี อย่างแรกเลย คุณต้องคิดถึงชีวิตที่ดีแบบ 100% ความคิดของคุณจะต้องมุ่งไปสู่ชีวิตที่ดีแบบ 100% เท่านั้น และไม่หลงเหลือความคิดสำหรับชีวิตที่รู้สึกแย่เด็ดขาด อย่างที่สองจงทำงานตรงหน้าของคุณให้ยอดเยี่ยม ให้เต็มกำลังเต็มความสามารถด้วยความสนุกสนาน ไม่ว่านะตอนนี้คุณทำงานใดก็ตาม จงเชื่อและศรัทธาว่างานนี้คืองานที่จะสามารถสร้างโอกาสและพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเป็นแม่บ้าน พี่ปิ๋วเองดูแลแม่ คุณจะทำงานประจำจงอย่าคร่ำครวญและกล่าวโทษงานที่คุณทำอยู่ ว่าไม่สามารถพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นได้ แต่จงทำด้วยความเชื่อและศรัทธาว่าเมื่อคุณทำอย่างเต็มที่สุดกำลังสุดความสามารถ สิ่งนี้แหละจะนำโอกาสและชีวิตที่ดีมาสู่ชีวิตคุณอย่างแน่นอน นี่คือวิธีการที่จะพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อค่ะ แต่จงพิสูจน์ด้วยการลงมือทำแล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตที่ดีขึ้น คุณก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถสร้างได้เช่นเดียวกัน คิดใหม่ทำใหม่ชีวิตใหม่เกิดขึ้นกับคุณทุกๆคนอย่างแน่นอนค่ะ